그대 미소에 난 취한 것 같아. 자꾸만 웃음이 나. 어린아이 장
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอิญอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้นะคะ เอิญจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าเอิญทำอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกัน ก็เดี๋ยววันนี้เอิญมีออกไปทำธุระในเมืองนะคะ ทุกคนก็เป็นการ screening งานเฉยๆนะคะแต่เดี๋ยวพาไปดูว่าเอิญออกไปทำอะไรบ้างนะคะ ก็จริงๆอ่ะวันนี้เอิญมีเรียน Swedish ตอนบ่ายโมงแต่ว่าคิดว่าถ้าเสร็จงานทันก็อาจจะแวบเข้าคลาสนะคะ แต่ว่าถ้าเสร็จไม่ทันเนี่ยก็คิดว่าแบบทำธุระเสร็จแล้วก็อาจจะตรงดิ่งกลับบ้านเลยนะคะทุกคนหรือว่าอาจจะแบบเดินเล่นในเมืองอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะคะ ตามมาไปดูกัน Get ready with me. เราออกมาแล้วนะคะทุกคนกำลังจะเดินไปที่ headquarter นะคะ ก็ตอนนี้มันเป็นเวลาแบบ8โมงกว่าเกือบ9โมงก็น่าจะเริ่มเป็นเวลาเข้างานนะคะ คนก็จะเยอะนิดนึง เอาจริงๆเอิญมาครั้งแรกทุกคนเอิญก็ยังไม่ค่อยแบบมั่นใจเส้นทางเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเอิญเปิด map แล้วก็คิดว่าน่าจะไปถูก Hello Thursday ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวมา get ready with me กันแล้วเดี๋ยวเอิญจะมาเล่าให้ฟังถึงตอนที่ไปทำ screening กับ H&M ด้วยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวมา Get ready with me ไปพร้อมๆกัน ค่ะทุกคนเอิญต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนที่ไป screening นะคะ มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากสำหรับเอิญคือเอิญก็สมัครเข้าไปด้วยความที่เอิญ screening เป็นรองเท้านะคะ ทุกคนก็คือเอิญน่ะแบบใส่รองเท้าไซส์ 37 ใช่ป่ะ แล้วคือ H&M เขาก็ตามหาคนที่แบบใส่รองเท้าไซส์ 37 อยู่พอดีไปเป็น fitting model นะคะ ก็คือหลายคนอาจจะไม่รู้ว่า fitting model เนี่ยมันต่างกับโมเดลยังไงนะคะ คือ fitting model เนี่ยมันจะเป็นคนที่ทำงานร่วมกับดีไซเนอร์แล้วก็ pattern แล้วก็ maker พวกของ product design ทั้งหลายนะคะ หมายความว่าเราอ่ะจะไปลองรองเท้าใช่ไหมคะทุกคน แล้วเราก็จะคอยบอกดีไซเนอร์เขียน report ให้กับดีไซเนอร์ว่า ตรงนี้มันยังไม่สบายนะ ตรงนี้เรารู้สึกว่าต้องแก้นะ เรารู้สึกว่ารองเท้ามันยังไม่พอดีหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คือง่ายๆก็คือเป็นเหมือนแบบคนที่ลอง product ก่อนที่จะผลิตจริงๆ แล้วส่งออกขายให้กับแบรนด์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย H&M ก็ตามหาใช่ไหมเอิญก็เลยลองสมัครเข้าไปแล้วก็ได้ ทีนี้เนี่ยเขาก็นัดไปที่ H&M Headquarter ค่ะตอนประมาณ 10 โมงเอิญก็นัดเข้าไปใช่ไหมคะ แล้วก็คือเอิญก็ระหว่างที่รอเอิญก็แบบนั่งรออยู่ มีคนมาสกรีนประมาณ 10 กว่าคนนะคะทุกคน แล้วก็เป็นคนเอเชียซะแบบ 3 4 5 คนอะไรเงี้ย เพราะว่าไซส์ 37 เอิญก็เข้าใจว่าเออน่าจะเป็นคนเอเชียเยอะ เพราะว่าเราก็จะใส่รองเท้ากันไซส์ประมาณนี้เนาะ ก็เลยไปนั่งรอนะคะ แล้วเขาก็เรียกเข้าไปอะไรเงี้ยทุกคน ก็ตอนที่เข้าไปถึงนะคะ เอิญก็แบบเขาเรียกเข้าไปเป็นกลุ่ม ก็คือกลุ่มละ 5 คนนะคะ เอิญก็เข้าไปเป็นกลุ่มที่แบบกลุ่มที่ 3 แสดงว่าเอิญก็เลยคิดตอนแรกไม่ใช่สิกลุ่มที่ 2 นะคะ เพราะว่าตอนรอบแรกเนี่ยเขาเรียกเข้าไปแค่คนเดียว แต่ว่ารอบหลังๆเนี่ยเขาเรียกเข้าไปพร้อมกันนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำงานเร็วเนาะเขาก็เลยเรียกเข้าไปพร้อมกันหมดเลย แต่ว่าเข้าไปสกรีนทีละคนนะคะ ก็พอตอนเอิญเข้าไปถึงเนี่ยเอิญก็เข้าไปนั่งรออยู่หน้าห้องนะคะ ทุกคน แล้วเอิญก็โดนเรียกเป็นคนสุดท้ายเอิญจากในกลุ่มนะคะ5คน เขาจะให้เอิญอะขึ้นไปยืนบนโต๊ะทุกคน คือถอดรองเท้านะคะ ถอดถุงเท้า แล้วก็ง่ายๆก็คือเขาให้เราอะปีนขึ้นไปบนโต๊ะเลยทุกคน คือถ้าใครนึกไม่ออกอ่ะ มันเป็นการปีนโต๊ะแบบ สมมติทุกคนนึกโต๊ะกินข้าวอะไรเงี้ย โต๊ะเขียนหนังสือใช่ไหมทุกคนก็คือ step ลงบนเก้าอี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปยืนบนโต๊ะเลยทุกคน ก็คือเอิญก็แบบ เอ๊ะ <laughs> ขึ้นไปยืนบนโต๊ะถอดถุงเท้าแล้วก็ขึ้นไปยืนบนโต๊ะนะคะ เอิญก็เลยแบบเออขึ้นไปยืนบนโต๊ะตามที่เขาบอกอะไรเงี้ย แต่เราเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็จะถ่ายรูปเท้าเราทุกคน เสร็จแล้วเขาก็แบบเออเนี่ยเราก็เอาไม้บรรทัดนะคะ ที่เป็นแบบเอาไว้ทำรองเท้าเลยอะเอามาวัดเท้าเรานะคะ ว่าแบบเออมันได้ไหมมัน meet requirement เขาไหมคือถ้ามัน meet requirement เนี่ยเขาก็จะ proceed เราไปรอบต่อไปนะคะ ตอนวัดอะเอิญเข้าใจว่าเท้าเอิญมัน 37 เพราะว่าเวลาเอิญซื้อรองเท้าอะค่ะทุกคน เอิญจะซื้อไซส์ประมาณแบบ 37 37.5 38 แต่เอาจริงๆเอิญก็เผื่อใจไว้แล้วนะว่าแบบเอออาจจะไม่ได้เพราะว่าตอนที่เอิญเคยซื้อรองเท้า H&M ค่ะทุกคนแล้วเอิญก็ซื้อไซส์แบบ 38 นะคะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยมันน่าจะเกินมาไซส์หนึ่งไม่น่าจะได้หรอกมั้ง คือมีเจ้าหน้าที่2คน คือคนนึงก็เป็นคนวัดอีกคนนึงเป็นคนแบบคีย์ข้อมูลอะไรเงี้ยเขาก็คีย์ข้อมูลแล้วก็แบบเออเท้าซ้ายเรา22แบบอ่ะ226นะข้างขวาเรา227นะ น่าจะเข้าใจว่าน่าจะเป็นหน่วย mm ทุกคน ทีเนี้ยพอคัดเสร็จเขาก็บอกว่าเออเหมือนแบบเท้าเราอ่ะมันแบบไม่ถึงไซส์37ไม่ถึงไซส์37 เป็นไปได้ยังไงเอิญก็ถามเขาว่าแบบเออเนี่ยคือปกติอะฉันซื้อรองเท้าแบบ37นะ 37.5 บางที 38 เลยด้วยซ้ำตอนแรกฉันคิดว่าฉันจะแบบเกินด้วยอะไรเงี้ยนะไม่น่าจะถึงแบบไม่น่าจะแบบพอดี 37 เพราะว่าแบบเราซื้อ 37.5 38 ตลอดอะไรอย่างงี้ใช่ปะ คือปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เขาก็บอกเออมันอาจจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือถ้าเป็นแบบเหมือน standard ของ H&M อ่ะเอิญก็ไปเปิดดูว่าเออมันต้องเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะปรากฏว่าเอิญไปเช็คมาอีกทีนึงแล้วเอิญก็ถามเจ้าหน้าที่ด้วยปรากฏว่าไซส์ 37 ของ H&M ทุกคนคือมันจะต้องมีขนาด 230 mm ขึ้นไปเอิญก็แบบขอของเอิญมันแค่แบบ 227 กับ 226 นะคะมันก็เลยไม่ได้ทุกคนก็เลยไปสกรีนแบบรอบนี้ก็เลยไม่ได้นะคะแต่ว่าเอิญรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แบบสนุกมากแล้วก็แบบเออไม่เคยเจอว่าแบบเออมันมีอาชีพนี้ด้วยอะไรเงี้ยเป็นประสบการณ์ที่สนุกแล้วก็แปลกดีแบบไม่เคยทำอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้เข้าไปที่แบบ headquarter ของ H&M ด้วยนะคะนั่นแหละค่ะเอิญถือว่าแบบเออมันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะที่เราได้ไปลองเพราะเอิญก็ไม่รู้ว่าแบบเราจะได้ไปเจออะไรอย่างนี้อีกเมื่อไหร่นะคะก็ต่อให้ไม่ได้แต่เอิญคิดว่าเออมันสนุกดี พัสดุมาส่งพอดีเลยนะคะเดี๋ยวเอิญจะแกะก่อนออกไปเรียนนะคะทุกคนอย่างแรกเลยนะคะเอิญสั่งมาเป็นเคสนะคะทุกคนเพราะว่าเคสอันเก่าเอิญเริ่มเปื่อยแล้วนะคะเอิญก็เลยสั่งเป็นเคสมานะคะ ไว้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเคส อีกอันที่สั่งมาเป็นสมุดโน้ตเล่มเล็กนะคะเพราะว่าที่สวีเดนอ่ะมันไม่มีสมุดแบบที่เอิญชอบหรืออยากได้นะเผื่อใช้จดที่เรียน Swedish นะคะเพราะว่าทุกวันนี้เอิญจดใส่กระดาษ A4 ทุกคนแล้วเอิญก็ใช้แบบแม็กรวมกับชีตเอานะคะคิดว่าถ้าจดใส่สมุดเนี่ยมันจะทำให้เราแบบเก็บข้อมูลได้ง่ายกว่าแล้วก็ข้อมูลมันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่านะคะเอิญก็เลยสั่งเป็นสมุดมาค่ะทุกคนแทนที่จะใช้ A4 จดก็เรามีสมุดจดแล้วนะคะอีกอันนึงเป็นกระเป๋าที่เอิญกดมาแบบ I have zero expectations นะคะ คือแบบไม่ได้คาดหวังเลยว่าน้องจะหน้าตาเป็นยังไง หรือว่าน้องจะแบบดูดีไหมน้องจะใส่ของดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ากดมาเพราะว่าเฮ้ยเห็นดีไซน์แล้วแบบเออมันน่ารักดีอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวมาลองแกะดูว่ามันเป็นไง ใบใหญ่มากทุกคนนี่คือแบบขนาดของน้องเขา แต่ว่าน้องเขาแบนมากนะคะเดี๋ยวต้องลองใส่ของดู แต่คือของข้างในอ่ะใส่นะจะใส่แบบแล็ปท็อปได้ทุกคนคือมันแบบใบใหญ่มากแล้วก็คือดูแบบจุของมากนะคะ ส่วนอันนี้เป็นกระเป๋านะคะสะพายออกมามันก็จะแบบประมาณนี้ทุกคนคือใบแบบใหญ่มากคือเอาไว้แบบหอบทุกอย่างที่คิดว่าจะหอบไปได้นะคะ ก็คือสะพายแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นสะพายแบบธรรมดาก็ได้นะคะ มาลองดูกันว่าจะใส่แล็ปท็อปเอิญลงไหมนะคะทุกคน อันนี้ยังเปิดไม่สุดนะเปิดให้สุด ลงค่ะ แถมมีที่เหลือด้วย <laughs> จริงมันใบใหญ่มาก ลงไปแล้ว อันนี้คือสภาพเคสของเอิญนะคะทุกคน ก็คิดว่าคือแบบยังไงก็ต้องเปลี่ยนแน่นอน คือตรงอื่นอาจจะไม่เป็นอะไรเท่าไหร่ แต่ตรงมุมตรงเนี้ยก็คือแบบไม่ได้เลย คือน้องไปแล้วนะคะ อันนี้ใส่ใหม่แล้วนะคะทุกคน จะอธิบายยังไงดี น้องดูเป็นยึกๆ ขออนุญาตประกาศอีกหนึ่งข่าวดีนะคะทุกคนก็คือตอนนี้ IG เอิญกลับมาปกติแล้วนะคะ ก็คือใครหลายคนอาจจะไม่รู้เลยว่าเอิญโดนแฮ็ก IG นะคะ คือจริงๆอ่ะเอิญโดนแฮ็ก IG ไปเมื่อ 4 เดือนที่แล้วค่ะทุกคนแล้วก็ใช้ไม่ได้เลยตลอด 4 เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็ตอนนี้ก็คือเอิญกลับมามี access เข้า IG ตัวเองได้แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ follow นะคะ ทุกคนสามารถไป follow กันได้นะ
Dreaming of you, dreaming of you.
우주를 접어 달려 널 내 품에. Dreaming of you, dreaming of you.